สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ พี่น้องครับเมื่อนี้ผมเดินทางมาเบิงคอกควายงามสายพันธุ์พัฒนาอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับ เดินทางมาที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาที่อำเภอสหัสขันธ์นะครับ พี่น้องครับ คอกควายหมองนี้เป็นคอกควายสายพันธุ์พัฒนานะครับซึ่งแต่ก่อนนั้นเป็นคอกควายคุณตาไหวนะครับผมก็เลยแวะเวียนเข้ามามาเบิงควายตัวงามให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้ชมกันทั่วประเทศนะครับก่อนอื่นต้องทักทายคุณพี่ก่อนนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
จ้า
พี่ชื่อหยังครับ
ชื่อแหลมจ้า
พี่แหลม
จ้า
อ่าบานี้ผมถามวกเขามาหาควายตัวนี้เนาะ ควายตัวนี้เราเป็นลูกเต้าตัวใดพอเรา
พอแล้วเป็นลูกเสียเด่นจ้า
พอเราเป็นลูกเสียเด่น
จ้า
เสียเด่นนี่เป็นควายอยู่ในคอกเขานี่บ่
จ้า
อ๋อตอนนี้ยังอยู่ในคอกเขาบ่
จ้าอยู่จ้า
อ๋อเจ้าเด่นอยู่ในคอก
จ้า
เจ้าเด่นที่เป็นลูกของวันชนะนั่นบ่
จ้า
โอ้พี่น้องครับเจ้าเด่นนี่เพิ่นบีดออกจากฟาร์มเป็นลูกของวันชนะ นะครับตัวที่อยู่ฟาร์มเสียบ่อยแพ้ว่าฟาร์มนะครับตอนนี้ ลูกเล่าตัวนี้ พันธุกรรมชัดเจนสวยงามเลยทีเดียวอายุพี่อายุ อายุเราหลายปานใด
ปีเท่าได้
อายุพอสองปีบ่
ปีเจ็ดเดือนค่ะ
ปีเจ็ดเดือนครับพี่น้องความสูงพี่
ร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ
เอ้ยห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
<laughs> ผมวัดว่างันร้อยห้าสิบสองแล้วซื้อแม่หยังพี่
น้ำเพชรจ้า
แม่น้ำเพชรป๊าดพี่น้อง
น้องน้ำเพชร
อ่า แม่แม่เล่านี่เป็นควาย สายใด
สายของ ฟาร์ม ของมัน
เฮียเลิศบ่
จ้าของเฮียเลิศจ้า
โอ้ แม่ที่ที่เป็น
แม่ซ้ายจ้า
แม่ไส้ออกมาจากเฮียเลิศนั่นบ่
จ้า
ป๊าดพี่น้องครับ ลูกเล่านี่สูงร้อยห้าสิบสองพี่น้องครับผมวัดเบิง เบิงเบิงแม่น้ำเพชรเบิงท้าย เบิงท้ายพี่น้องครับเบิงต้นโตเบิงหางผู้ล่ะ ท้ายใหญ่อ่าจิ้มดีแข้งขาดีสายประกวดเลยนะครับอันคุณพี่เคยไปเคยไปประกวดจักเทื่อบ่
บ่จ้า
โอ้อ่าจากคุณตาเสียไปกะเลี้ยงอย่างเดียว
จ้าเลี้ยงจ้า
โอ้ยจะมันคักแม่แน่ บ้านนี้คุณพี่อยากหูจักราคาราคาเปิดเปิดหลายปานใด
เอาจักเก้าสิบซะจ้า
เก้าขีด
เก้าขีดจ้า
เก้าขีดคือเก้าแสน อ๋อราคาต่อรองบ่พี่นี่ ต่อรองได้บ่
มาคุยกันนะจ้ามาคุยกันมึงจ้า
อ๋อมาคุยกันหน้าคอกเนาะ
จ้า
เอาจูงไปพี่บ้านนี่จูงล้อย่างไปเลยจูงล้อย่างเข้าคอก ย่างให้เพิ่นเบิ่งป๊าดพี่น้องสะอ่อนคัก ท่วมหัวลิบเลยพี่น้องครับเห็นบ่ท่วมหัวพี่แหลมลิบเลย โอ้อ่อนซ่อน นี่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 สุดยอดนะครับเอาเบิ้งตัวต่อไปพี่น้องครับ
ยกขึ้นดี
พี่น้องครับ หลังจากเบิ้งลูกไปนะครับ มาเบิ้งแม่ที่นี่นะครับเอ้ยมาเบิ้งพอ มาเบิ้งพอนะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัวพ่อพ่อตัวหันมันบ่ครับพี่
ๆจ้า
เราซื้ออย่าง
ซื้อเสียเด่นจ้า
นี่บ่เสียเด่น
จ้า
อาอายุตอนนี้ อายุตอนนี้
เด่นมงคล
เด่นมงคล
จ้า
อายุตอนนี้หลายปานไหน
สามปีครับ สามปีจ้า
สามปีกว่าๆ
จ้า สามปีกว่า
โอ้กำลังพอรีดน้ำเสือรีดแล้วบ่พี่หันรีดจักเทื่อบ่
บ่ท่านได้รีดมิแต่เซิงอันนั่นจ้าเซิง
โอ้เส้งเส้งน้ำบ้านหรือเส้งขั้วเจ้าของ
เซิงที่เจ้าแกมาเซิงเลยจ้ะ
รับจ้าง
ละจ้า
ตัวจักบาท
สามพันจ้ะ
ตัวละสามพันประกันจักเทื่อนี่พี่
จนติดพุ่นละจ้ะ
โอ้เอาจนโจกขี้ข้านมา โอ้เกินแล้วพี่น้องครับ นี่เบิ่งเด้ ป๊าดคุ้ยตัวนี้มาจังไหนจังมาลี่อยู่ในป่าได้คักป่านนี้พี่น้องครับพูดล่ะ เห็นบ่ หางงามหน้าตาดีข้อดีโตประคอข้อประเข็งนะครับ เบิ่งเบิ่งอัตลักษณ์เบิ่งหน้าเขาพูดล่ะ พูดล่ะ ป๊าดสูงหลายปานใดพี่
ร้อย เจ็ด
หกสิบ
หก
หกสิบบวก
หกสิบบวก
เอ่อร้อยหกสิบพอดีนิดๆนะครับหน้าอกบักไงแข้งขาบักไงเลยนะครับ เป็นลูกของ
วันสนะจ้ะ
แม่เลยบัดนี้
แม่แม่ป่ายจ้ะ
แม่ปลาย
จ้ะออกจากของเสียเล็ก
เฮือเลิศ
จ้ะ
โอ้แม่ปลายก็อยู่ในคอเขาเลยเนาะ
จ้า
ออกจากฟาร์มเสียเลิศคือเก่านะครับพุ่น ป๊าดมาเบิ่งไข่พี่น้อง มาเบิ่งไข่ไข่งามงามไข่ตรงเป๊ะเลยนะครับ เบิ่งเบิ่งเด้ เบิ่งเด้พุ่นไข่ตรงเป๊ะ เงาหางนี่ปานหางแง่ หางลามดกนะครับท่ายดีนะครับต้นโตดี สมุดไปเบิดเลยคุ้ยตัวนี้นะครับ เคยเอาไปประกวดใส่บ่พี่
บ่จ้า
อืมบ่เขาบ่มีเวลาได้ไปเนาะ
จ้า
บ้านในคันพี่น้องอยากแบ่งไปเป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มนี่เขาเปิดบ่นี่
เปิดอยู่จ้า
เปิดหลายปานใดพี่
โลกลัว
โลครึ่ง
โลครึ่ง
โลโลหาขีดดีบ่
จ้า
โอ้ต่อได้บ่นี่
ได้จ้า
ได้คือเก่าเนาะ
จ้า
เป็นราคาต่อรองเนาะพี่เนาะ
พอแต่ว่ามาหอดคอก
เอาเน้นเน้นมาเบิ่งหน้าฟาร์มเลยเนาะ
จ้า
เอาเน้นมาเบิ่งหน้าฟาร์มพี่น้องครับ เอาเราซื้อซื้อหยังก็
เสียเด่นจ้าเสียเด่น
เด่นหยัง
เด่นมงคลจ้า
เด่นมงคล ลูกไส้วันชนะ นะครับ แม่แม่ไส้บอกซื้อแล้ว
แม่ปลายจ้า
แม่ปายอ่าจากคอกเฮียเลือดสกลนะครับ
ลูกของแม่ปลาย
นี่ แม่ก็อยู่นี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทายเบิ่งเบิ่งแม่เล่าเอาเอาล้อเขาคอกซะเลยเอาล้อเขาคอกไปบ้านนี้ป๊าด
มาลูกมามา
สร้างมีเขาพี่น้องครับพุ่นเห็นบ่ ตันกลัวครับพี่น้องพุ่น เห็นบ่ ใหญ่คักอีหลีนะครับ ลูกพี่น้องก็เห็นแล้วพันธุกรรมตัวแรกนะครับพุ่น โอ้ยใหญ่ใหญ่พี่น้องครับพุ่น พี่น้องครับมาเบิ่งตัวต่อไปบัดนี้ เอาตัวนี้เป็นแม่ เป็นแม่สองตัวที่ท้ายว่าหันบ่พี่
จ้า
แม่เจ้าหยังก็ว่าหัน
อันนี้แม่เจ้าเด่นจ้า
แม่เจ้าเด่นวังหันพี่น้องครับแล้วก็แม่น้อง น้องหยังเกาะ
อันอันนั้นลูกคนละแม่จ้า
อ๋อบ่บ่เป็นบ่เป็นแม่นี่
จ้า
แต่ว่าตัวนี้เป็นแม่เจ้าเด่นเอ้ยอุ้ยใหญ่คักพี่น้องครับเราซื้อหยังครับพี่
จ้า อันนี้แม่ปลาย
แม่ปลาย อ่า แม่ปลายนี่ได้ลูกจักโตแล้วน้ำเฮานี่
สามสี่ตัวเลยจ้ะ
สามสี่โตแล้ว ตอนนี้ท้องบ่
ท้องจ้า
ท้องตัวใดครับ
ท้องบักใด
ท้องท้องตัวใดครับตอนนี้ อ๋อท้องปังแปดริ้ว
ปลาปัง
โอ้ย
สิบเดือนแล้วจ้ะ
พี่น้องครับฟาดเข้าไปสิบเดือนล่อคอดอย่างเดียวนี่นี่นี่พูดล่ะเบิ้งไทยเบิ้งไข่เบิ้งนมปาดเบิ้ง ไทยแห้งงามครับพี่น้องครับบักนาวตัด เป็นตาบักบักแตงโม่ใหญ่เลยนี่บนบักนาวพี่น้องพุ่น พูดล่ะ อุ้ยขากับพ่อขา นะครับพวกตัวนี้พ่อใหญ่ไหวออกมาจากคอกเฮียเลือด นะครับเลือดสกลฟาร์ม ตัวนี้คันพี่น้องมักเฮากับเปิดบ่พี่ เปิดคือกันแม่นบ่
จ้า
เอ่อมาเบิ่งในฟาร์มเลย
มาเมืองเลยค่ะมาเมืองในฟาร์มเลยจ้ะ
เน้นหนาคอกมาต่อรองราคากันได้
จ้า
คันมักเนาะ
อันมากจ้า
ปาด สูงร้อยเท่าไรก็พี่ ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
โอ้ย พูดเกินเอาจุงล้อยางสะบัดนี่จุงล้อยาง จุงล้อยางพี่น้องเบิ่งไปเลยครับยางเขาคอกเลยไปลูกไป โอ้ยท้องพี่น้องครับสิบเดือน ลอกกินน่องเลยครับลอกกินน่องพูดล่ะ โอ้ ใหญ่คักพูด เกินแล้วพี่น้อง พี่น้องครับหลังจากเขาชมไปนะครับแม่บอกใหญ่ๆนะครับ อ่าเขามาชมคลิปนี้เป็นแม่สาวนะครับพร้อม นุ่ม นุ่มน้อยนะครับในคลิปนี้ ตัวแรกพี่ตัวแรกแล้วเป็นเป็นอ่าลูกตัวใด
ตัวแรก
ตัวนี้ละ
ตัวตัวนี้เป็นลูก ลูกแม่ปลายจ้า
แม่ป่ายที่เขาทายแม่ใหญ่ๆมาหันเนาะ
จ้า
โอ้จากฟาร์มเฮียเลิศนะครับปัจจุบันตอนนี้อายุเท่าไหร่ไปได้พี่
สามคือสอง สามปีกว่าจ้ะสามปีกว่า
สามปีกว่าๆ โอ้ตอนนี้เราท้องบ่
ท้องจ้า
ท้องตัวใดบัดนี้
ท้อง บิ๊กอุทัย
โอ้ท้องบิ๊กอุทัยพี่น้องครับเบิ่งครับเบิ่ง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 ผมที่พาเบิ่งรอบๆเลยเบิ่งยืนงามงามหางนี่งามดกกลามเป็นพัวเลยพุ่นเรื่องสิฮอดก้อยพี่น้องหางพุ่นล่ะเห็นบ่
ดูดีๆลูกดูดีๆ
เห็นบ่ อันนี้ลูกเบิ้มนะครับลูกเบิ้มพันล้านนะครับนี่นี่ เบิ่งเอาบัดนี้ความสูงพี่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
อ่าสูงร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้องหน้าอกกว้างแข้งขาดีอ่าตาแต้มเขาเปิดตกขั้นซ่อนงามขนาดนะครับพุ่นเห็นบ่พุ่น บุยมึงเนี่ยเล็บกะงามนะครับหน้าเขาก็ดี นี่ สวยเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ตัวนี้มีราคาบ่พี่
หลังคอกจ้า
อ่าโทรหลังไม่เลย
จ้า
สนใจโทรหาเลยแม่นบ่
จ้า
เอาแต่ท้ายรายการผมใส่เบอร์ไว้พี่น้องยังติดต่อสอบถามเด้ออ่าเน้นมาเบิ่งหน้าฟาร์มหน้าคอกนะครับจูงไปเลยพี่ จูงไปเลย
มาหลังคอก
จูงไปเลยครับเอาเอาแล้วย่างไปบัดเอาย่างไปอุ้ยเบิ่งหางเรา เบิ่งหางเราเบิ่งไทยพูดล่ะ ย่างกับงามพี่น้องบ่มีตำหนิจักหม่องนะครับลูกเบิ่มสไตล์เนื้อนะครับ